ขอบคุณในดี Hunsolo ด้วยนะครับ จากทาง YouTube ที่มารับน้อง GTX 1660 Super ใบนี้ไปดูแลนะครับ นี่คือหน้าตาของน้องดูทีละมุมนะ ข้างหลังก่อน พอร์ตเชื่อมต่อ I/O panel นะครับ และด้านหน้า ฟอนต์ นี่ เป็นรุ่น MSI Ventus นี่ heat pipe ของน้อง นี่ด้าน ตะแกรงข้าง ระบายความร้อน นี่ต่อไฟเพิ่ม 8 พิน พร้อมออกรบเล่นเกมกัน ยาวๆ นี่ มีวอยจากทาง Gling-Computer ตรึง และก็วอยจากทาง JB ตรึง ไอ้นี่ตัวเล็กมากเลยมองแทบไม่เห็นเลย เป็น 1660 Super Ventus XS OC นะครับ ชื่อเต็มๆเนาะ Overclock ด้วย Serial Number ตามนี้เลยครับ ให้กล้องจับไว้ ได้ใบที่ test อยู่บน Gling-Computer on YouTube เลย อ่ะ เสร็จแล้ว สวยงาม มีตรงนี้เขอะนิดนึง เนี่ย เขอะหน่อยนึงเห็นไหม เอ๊ะ มันเป็น อ๋อ มันไม่ได้เขอะเยอะนี่หว่า มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นภาษาอังกฤษ มันเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ เขียนว่า V964 CN-01 คืออะไรวะ ไม่รู้ ไปแพ็คเลย จบ แพ็คให้หนาๆเลย โอเค ท่านฮันโซโลถึงขั้นกับลงมาจัดน้องไปด้วยตัวเองเลยคิดดูดิ ฮันโซโลเลยนะ โอ้เราแอบไปดูด้วยนะว่ามีผู้ติดตามที่มาติดตามช่องเราอ่ะ มีคนติดตามบางคนถึง 99,000 คนเลยนะ แต่มาติดตามเราเป็นเกียรติมากครับ บางท่านก็ 30,000 กว่าคนบ้าง เยอะแยะเพิ่มมาทำให้ผมตื่นเต้นเลย เดี๋ยวผมไปฟาร์มของดีๆมา เทสให้ดู สวยๆนะ ใครสนใจน้อง 3080 3080 Ti สภาพดีนะครับ ใช้งานดีๆเลยแหละ เทสหลายคลิป สนใจก็แจ้งได้เลยนะ นี่ไปอยู่กับ พี่ฮันโซโลซะนะ ให้พี่เขาฮันเลย พี่เขาชื่อฮันโซโลเขาเล่นมอนฮันหรือเปล่า มอนฮันออกภาคใหม่ Silent Hill ก็อยากเล่น The Last of Us ก็อยากเล่น Elden Ring DLC The X3 ก็อยากเล่น แพงเหลือเกินแต่ละเกม รอลดราคาไหม เฮ้ย นี่ไม่เกี่ยวกับผมนะ นี่หนังสือพิมพ์ เอามาลองวัสดุแพ็คไม่เกี่ยวกับผมนะ ไม่ใช่ประเด็นในคลิปนะ คลิปคือการแพ็คสินค้าขายของ ห่อไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่า อันนี้มันใส่ได้ปะเนี่ย อุ้ย ได้ เหลือๆ ไปอีกชั้นหนึ่ง อยากเล่นหลายเกมมากเลยอ่ะ ไอ้นี่ก็อยากเล่นในคูนิโอออนไลน์เลยนั่นน่ะ รู้จักคูนิโอไหมครับ ดาวทาวคูนิโอ ไอ้ แลนซัม ริเวอร์ซิตี้ ชื่อเขาอะ ที่เป็นตัวละคร2ตัว เข้าไปต่อสู้เริ่มจากที่โรงเรียนก่อน แล้วก็เก็บของไปซื้อ skill อ่ะ โห แต่ก่อนเล่นตอนเด็กๆโคตรมันเลย มีแบบวิ่งแข่งดอทบอลเตะบอลโคตรชอบเลย เดี๋ยวนี้มันมีภาคใหม่ออกมาไง แต่ไอ ภาค Underground ผมซื้อมาแล้วเล่นสนุกดี แต่มันมึนหัวว่ะบางทีอ่ะ ภาพมันเป็น8บิตใช่ไหม แต่พอเรามาเล่นในความละเอียดแบบ มันเห็นตัวเป็น <laughs> ตัวเป็น8บิตอ่ะ ใช่ป่ะ มันคือ8บิตป่ะ ไม่รู้กี่บิตนะ แต่ รู้ว่ามึน เล่นแล้วมึนก็เลยหยุดพักไปก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งโคตรยากเลย บทสรุปก็ไม่รู้ บางทีต้องไปรอตอนคืนในสนาม อันนั้นสนามอะไรวะ สนามฟุตบอลอย่างเงี้ย ต้องรอไปตอนคืนเท่านั้นถึงจะเจอกับบอส ฉากนั้นผมค้างอยู่ตั้งนาน จนกระทั่งต้องไป ดูสปอย ไม่งั้นก็เล่นไม่ผ่าน ต่อไปยัดบนยัดล่างนะ ตอนนี้ก็เลย เล่นไอ้นี่ต่อ A Plague Tale Innocence อยู่ เพราะว่า เล่นภาค Requiem แล้วมันประทับใจอ่ะ ฉากสวยมาก แล้วก็เนื้อเรื่องก็โอเค แต่ตอนจบไม่โอเค ต้องจัดการฮิวโก้ด้วยมือตัวเอง มันใช่เหรอวะ เป็นพี่สาวต้องจัดการน้องตัวเองเนี่ย แต่ภาค3มันจะมีไหมเนี่ย แล้วก็มี Resident Evil 4 Remake ที่ เห็น DLC ลงไว้อยู่ ที่เป็น เอดามั้ง ก็น่าอยู่นะ Resident Evil มันสนุกอะ แล้วก็บอก Resident Evil 9 จะออก ไหนอะ ที่อยากเล่นก็มีตามเนี้ยครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย Little Nightmare 3 ถ้ามานะ มันจะเป็นยังไงเนาะ Little Nightmare 3 เนาะ 2 นี่อย่างหลอนน่ะ บอกเลย เล่นยากด้วยนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ใส่เข้าไป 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 กันกระแทกเข้าไป อ่ะ กันกระแทก กันเข้าไปให้หมด อ้าว ไป แต่ Six Day in Fallujah ก็สนุกนะ แต่มันก็มึนเหมือนกัน เวลาหมุนภาพมันมึนใช่ปะล่ะ เวลาตอนทำคลิปผู้คนชอบกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขนาดผมพยายามหันช้าๆแล้วนะ หันหน้าช้าๆ ทำอะไรช้าๆ ให้มันมึนน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีมึนบ้าง แต่ด้วยตัวเกมอะถือว่ายาก ยากเลยอะ ยากเข้าขั้นเลยแล้วก็สนุก เหมือนเล่นแบบเป็นทหารจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แน่นปักนะ โอเค แน่นปึกปัก ไปหาพี่ฮัน ไม่รู้พี่ฮันเล่นเกมอะไร แต่ถ้า .a ก็มาได้นะครับ ล่าสุดช่องจีบีไม่รู้คนดูจีบีเล่น แล้วเข้ามาช่วยเล่น แล้วก็มีคนดูเพิ่มขึ้นแล้วนะ ช่องจีบีไม่รู้อ่ะ ฝากด้วยนะครับ ใครที่จะมาแบก .a2 เป็นเกมเล่นฟรี เป็นเกมแนว MOBA 5 ต่อ 5 สู้กับคนจริงๆ สู้กันด้วยกลยุทธ์ สเปคคอมก็ระดับหนึ่ง ก็ถือว่าต้องใช้ระดับหนึ่ง อย่างเนี้ย 1660 Super เงี้ยเล่นได้สบาย เสร็จแล้ว ต่อให้ไม่ได้เล่นด้วยกันก็ฝากเข้ามาชมหน่อยนะครับ ช่อง GB ภาษาอังกฤษ JIBI วรรคไม่รู้ภาษาอังกฤษก็ MAIROO ครับ และเรามาคุยกัน เพราะผมก็เล่นอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งไม่ค่อยชนะเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ที่สนับสนุน Gling-Computer สวัสดีครับ Yeah.